สวัสดีครับพี่ Channel ครับ วันนี้ผมจะเดินข้ามไปตรงนั้นครับต้องขึ้นสะพานลอยไปก่อนครับ ไปครับ
<laughs> มีการเรียก โอ้โห เรียกตากล้องด้วย <laughs> อะไรค่ะ ไปแล้วครับ วันนี้สอบวันสุดท้ายค่ะ วันนี้วันที่สี่พี่ดีก็สอบวันสุดท้าย คุณแม่ต้องเดินเข้าไปส่งในโรงเรียนนะคะ เราต้องเดินสะพานอย่างนี้ทุกวันไหมครับ ฮะ พี่ธีร์ต้องเดินอย่างนี้ทุกวันไหมครับ ฮะ ต้องเดินอย่างนี้ทุกวันไหมครับ เออ อ๋อ นี่จะพาไปโรงเรียนใช่ไหม ดีใจไหมครับธีร์ ตื่นเต้นเปล่าวันสุดท้ายอ่ะ ไปแล้วค่ะ นี่เราก็เดินข้ามสะพาน ถ้าจะอีกฝั่งนู้นเข้ามาฝั่งนี้ ต้องเดินอย่างเงี้ยค่ะทุกวัน แต่ถ้าเราไปไปยูเทิร์นรถนะ มันก็จะไกลมาก อ่า เข้ามาแล้วพี่ดี นี่เรามาถึงโรงเรียนแล้วใช่ไหมครับ ไปดูสิ เออ เล่นนะ ขี้กลัวเมื่อวาน แต่มีแกล้งอะ ทีทำไมวันนี้ทีมาเช้าน่ะ
ตีห้าห้าสิบ
ตื่นกี่โมงนะ
ตีห้าห้าสิบ
โอ้ สุดยอดอะ แล้วก็ไม่ลีลาใช่ไหมถึงเวลาลุกเลยใช่ไหมครับ
แต่ก็ มานั่งอยู่แป๊บเดียว
ว่าไงนะ
แต่ก็มานั่งอยู่แป๊บเดียวเพราะว่าง่วงอยู่
อ๋อ ต้องเดิน เนี่ยต้องเดินเข้าโรงเรียนทุกวัน เหนื่อย แม่ก็เหนื่อย ระวังน้ำด้วยนะคะพี่ เอ้า ไม่เป็นอย่างนั้นน่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่เป็นอย่างนั้น
เหมือนรองเท้าหนูเลยที่หายแต่ว่าไม่ใช่คนละเบอร์
เฮ้ยจริงหรือเปล่าดูสิ เฮ้ยเข้าไปดูเข้าไปดู ใช่เปล่า
เบอร์ไม่ใช่นี้สี่สิบ
เบอร์อะไร
สี่สิบนี้สี่สิบ
อ๋อ คือเล่นฟุตบอลน่ะแล้วถอดรองเท้ารองเท้าหายข้างนึง <laughs> แล้วกำลังเข้าไปที่ชั้นเรียน ตอนนี้ทานมื้อเช้าไหมครับ
ไม่ครับ
ทำไมอ่ะลูก
จะได้ขึ้นทางไวๆไม่
ไม่หิวเหรอ แล้วทานอะไรมาบ้างครับ
อืมขนมอย่างเดียวค่ะขนมโนรยากิ
อ๋อเหรอ โอเคเดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันดีกว่า ปิดคลิปกัน ปิดคลิปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าไปแล้ว
สวัสดีครับ
อ่าพูดว่าไง ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ฝากช่องอะไร
อ่า กด
<laughs> แม่ก็ลุ้นกับลูกมากเลย <laughs> แต่ไอ
กดแชร์ให้ด้วย
ช่องยู เออแล้วอะไรอ่ะช่องมีกี่ช่องทางติดต่อได้กี่ช่องทางครับ
สองช่องทางแล้ว
ช่องไหนบ้างครับ
เพจนะครับแล้วก็ YouTube
เนาะโอ้โหนี่ตื่นยังเนี่ย <laughs> ไปครับ ไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้วเจอกันนะครับคลิปหน้าบาย ดู <laughs> ดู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 